ปูอยู่กับผู้ขาย
วันนี้ปูมากรมที่ดินบางพลีค่ะ ก่อนจะเข้าไปดูแลลูกค้าขอไหว้พวงมาลัย เจ้าที่เจ้าทางก่อนค่ะ ไปในกรมที่ดินกันเลยค่ะ ผู้ซื้อผู้ขายเซ็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างรอโฉนดครึ่งชั่วโมงก็แวะมาทานข้าวก่อนค่ะ โอนแล้วค่ะ บ้านภัสสรบ้านเดี่ยว เส้นหนามแดง ขอบคุณผู้ซื้อผู้ขายมากๆเลยค่ะ
ปูอยู่กับผู้ขายนะคะ บ้านภัสสรก็อยากรู้ว่าประทับใจอะไรในการบริการของปูอาร์มคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็คือรู้จักคุณปูฝากขายบ้านกับคุณปูหลังนี้เป็นหลังที่สามแล้วอะค่ะ หลังแรกก็จะเป็นหลังแรกหลังสองจะเป็นทาวน์โฮมอันนี้ก็คือเป็นบ้านเดี่ยวก็คือสิ่งที่ประทับใจก็คือดูแลบริการลูกค้าให้คำแนะนำกับลูกค้าได้ทุกเรื่องแล้วก็ตรงจุดชัดเจนค่ะแล้วก็การตลาดก็คือครอบคลุมกว้างขวางเปิดตลาดได้เยอะ ก็คือเหมาะเหมาะกับการฝากขายบ้าน ได้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณโรสมาก ๆ เลยนะคะ ที่เลือกใช้บริการเราเนาะแล้วก็จะมีหลังที่สี่เกิดขึ้นได้คุณก็ยินดีให้บริการขอบคุณคุณโรสนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว่าดวงดาวอยู่ตรงนั้น เฝ้ารอให้เราไขว่คว้าหามัน ทุกวันให้เป็น the best ไม่ต้องดีที่สุดเหมือนใครเป็น the best ของตัวเราเอง